สิบแปดแล้ว ก็สวยตามพี่ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ
โอ้ย
เออ
รับรองได้แววมาแล้ว
ขอบคุณครับสาธุสาธุ
เมื่อก่อนด่าหนูประจำว่าแต่งตัวอะไรทำไมตัดหน้าม้าทำไมจัดฟันทำไมนั่นด่าทุกวันทุกวันนี้แทบจะเป็นหนูในร่างสองแล้วค่ะ การแต่งตัวเอ่ยอะไรเอ่ยเหลืออย่างเดียวที่เขาทำไม่ได้เพราะเขาแบบว่าชอบแฟนหนูเขาทำไม่ได้
เออ
เออ
ชอบแกล้งค่ะ ชอบแกล้งหนู
เออเหรอ
บอกว่าถ้าพี่ยูเจอเขาก่อนคงไม่ได้ถึงหนูหรอก
นี่มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ
เป็น feel หยอกแบบพี่น้องเฉยๆค่ะ
ไม่ได้เอาจริง
อืม
เออ ห่างกันกี่ปีอ่ะคู่นี้
สิบปีค่ะ
สิบปีเต็มๆ
ใช่ค่ะ
เออมีสิบปีเต็มๆอ่ะเรื่องดราม่าของเจนนี่ก็โน่นนะนะเกิดขึ้นมายาวนาน
ตลอด
เจ้านาน
ตอนนี้มาถึง
ลิลลี่แล้ว
ลิลลี่แล้ว
รับไม้ต่อ
เหรอ
ก็เรื่อยๆค่ะ จริง ๆแล้ว
มีบ้างครับ
เอาจริง ๆอ่ะเราอาจจะเห็นแค่เราเราก็รู้สึกว่าดราม่ามันมีแค่เราแต่ความเป็นจริงคือมันมันมีดราม่าเกิดขึ้นทุกวันกับทุกคนนั่นแหละค่ะ อยู่ที่เราจะเข้าใจมันหรือเปล่า แล้วก็เป็นธรรมดาของลิลลี่คือแรกๆเนี่ยหนูก็จะห่วงจะห้ามแบบจะโพสต์อะไรเงี้ยให้คิดเยอะๆนู่นนี่นั่นสุดท้ายพอมีคนเม้นต์อะไรเงี้ยเขาก็ได้รับบทเรียนของเขาเอง
อืม
แล้วถ้าเขาโพสต์อีกนั่นแปลว่าเขาก็รับได้แล้วก็ยินดีที่จะให้มันเป็นไปแบบนั้นก็แล้วแต่เขา
อืม
แต่แรก ๆ เราก็มีเตือนมีอะไรแบบเหมือนอย่างที่คุณอาบอกชุดบิกินี่อะไรเงี้ยเราแค่รู้สึกว่าจริงๆอ่ะทุกคนก็สามารถที่จะใส่ได้โพสต์ได้ แต่ด้วยความเป็นลิลลี่อ่ะคนมันชอบเข้ามาบูลลี่อะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบเฮ้ยรับได้เหรอถ้าเขารับได้อ่ะก็แล้วแต่ก็เต็มที่ไปเลย
อืม หรออ่ะไอ้หนักสุดเลยลิลลี่ที่โดนคืออะไร
ถ้ารับไม่ได้จริงๆก็คือคนด่าแม่ค่ะ
อืม
อุ้ย
ตอนที่ว่าแม่ป่วยค่ะ
อ๋อ ใช
เหรอ
หลายหลาย่ปีมาแล้วเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของตัวเองถ้าหนักสุดอะ
ใช่ใช่
หนูไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ค่ะแต่ถ้าแบบมาถึงพี่เจนหรือถึงแม่หนูใจแบบซีเรียสมากกว่า
ใช่ ค่ะ
แล้วแล้วเรื่องไหนที่ทำให้ลิลลี่ร้องไห้ดราม่าเรื่องไหนที่แบบว้าอันนี้คือนั่งคุยกันพี่น้องแล้วร้องไห้
อืม
ช่วงที่แม่เป็นมะเร็งใช่ค่ะ
เออใช่ค่ะ
มันมีคนแบบว่าเอารูปคุณแม่หัวล้านนะคะไปใส่รูปในกรอบงานศพ เป็นเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่ตั้งขึ้นมา
เขา
เออ
เพื่อ
ว่าแม่อ่ะแบบว่า
เป็นมะเร็งทิพย์
เออใช่ค่ะ
ฮะ
ใช่
อืมแปลว่าอะไร
เป็นมะเร็งทิพย์คือเป็นมะเร็งปลอมเป็นไม่จริงอะไรเงี้ยคุณนะ
คือเขาว่าแม่โกหก
อ๋อเขากล่าวหาแบบนั้น
ใช่ค่ะ แล้วก็เอารูปคุณแม่ไปใส่แบบกรอบรูปงานศพแล้วก็เป็นภาพจัดงานมีคนมีพวกเรานั่งแบบยิ้มมุมปากอะไรเงี้ยเหมือนตั้งใจทำมาเพื่อก่อกวนความรู้สึกเราอะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นน่ะด้วยความที่เราก็ใหม่แล้วก็เด็กเราก็คล้อยตามก็พาอารมณ์เข้าไปแต่สุดท้าย ทุกวันนี้ถามว่ายังมีคนที่ทำอะไรแบบนี้มันมันก็มีแต่ด้วยความที่พอเรามองข้ามมันก็สบายใจขึ้นแค่นั้นเลยค่ะ
โอ้โหใจร้ายเนาะ
ค่ะใจร้ายมาก
มาก
ใจร้ายมาก
แล้วตอนนั้นพวกเราสองคนแทบไม่มีสิทธิ์พูด เพราะว่าอย่างที่บอกว่าทัวร์มันลงหนักจนคำว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นคือแม้แต่ร้องไห้ก็โดนด่า ยิ้มก็โดนด่า ตัดหน้าม้าก็โดนด่า คือทำอะไรคนก็แบบ
ไปหมดเลย
คนนี้คือไม่ได้เลย จนกระทั่งทุกวันนี้ที่หนูรู้สึกว่าเราเหมือนได้ทำให้สังคมยอมรับมากขึ้น